สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาชมสวนน้อยๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้ใบชะพูค่ะเพื่อนๆ หรือใบอีเลิศบ้านเฮาล่ะค่ะ อันนี้ก็ต้น เสลดพังพรค่ะเพื่อนๆเสลดพังพร อันนี้เม็ดจากต้น ที่เก็บพันธุ์เอาไว้ ซื้อเข้ามาแล้วซื้อมาปลูกแล้วบัดนี้มันมี หน่วยมีลูก เก็บเม็ดไว้มาปลูกอันนี้คือต้นกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด อันนี้ต้นหนึ่งกัน ประมาณ2ต้นกระเจี๊ยบค่ะ เก็บเม็ดของต้นที่ปลูก แล้วมันมีเม็ดมีหน่วยก็เลยเก็บเม็ดเอาไว้ ลองเบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิมีหน่วยให้ กินบ่ค่ะ ตาเบิ่งค่ะตาเบิ่ง นี่ค่ะ ชีฝรั่งค่ะกำลังงาม เอาใบมากินแล้วเราก็เอาโคนมาจิ้ม พวกนี้ก็ใส่น้ำมักข้าวสาร ก็น้ำมักข้าวยาคูชูรส มักข้าวไว้ เดือนสองเดือน มันเป็นน้ำพอมันเหลวเป็นน้ำเราก็ผสมน้ำหดค่ะเพื่อนๆ เขาทาอยู่ค่ะเนี่ย อันนี้ กะเพราใหญ่ โคราชบ้านเองก็เรียกกะเพราใหญ่ นางรองก็เรียกกะเพราใหญ่ค่ะ แต่ว่าในซองเขาเรียกยี่หร่าค่ะ กรุงเทพคนกรุงเทพอาจจะเรียกยี่หร่าค่ะ แต่ว่านางรองเรียกกะเพราใหญ่ค่ะ กะเพราใหญ่เด้อค่ะเด้อ นางรองโคราชเรียกกะเพราใหญ่แหละ บ้านยายแก้วก็เรียกกะเพราใหญ่ค่ะ ถ้าเอาเม็ด ถ้าเอาพันธุ์มันค่ะ ทะนุถนอม ซองหนึ่งมีจักเม็ดล่ะ มีสี่ห้าเม็ดค่ะเพื่อนๆ ที่บอกว่าในซองมันยังมีอีก บ่มีค่ะ หมดแล้ว ก็เลยทะนุถนอมว่า ถ้าเอาเม็ดมันเพาะพันธุ์อีก บ่กล้าเก็บกินเลยค่ะ เด็ดแต่ยอดให้มันแตก เด็ดยอดก็บ่แตก มันก็ขึ้นมายอดเดียว แต่หันบ่กล้าเด็ดอีก นี่ค่ะ รอยเด็ด มันบ่มีแตกอะ อ่ะ แตกมา <laughs> ต้นหนึ่งแตกมาสองกิ่งค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทะนุถนอมเอาไว้ เหลืออยู่ตัวไหน เหลืออยู่สามต้น สี่ต้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก็ต้นนี้ค่ะ ซองหนึ่งมีห้าหกเม็ด แต่ว่าหันเหลือสี่ต้น ทะนุถนอมไว้ค่ะเพื่อนๆ ทะนุถนอมเอาไว้ ถ้าเอาเม็ดเขา ถ้าลุ้นอยู่ว่ายามใดสิมีดอก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันขึ้นฉ่าย ที่แก้วปลูกขึ้นฉ่ายค่ะ อ่ะ เร็วสักนิดนึง ไป อันนี้คือผักขม ผักขมม่วง เอาไว้ในฮ่ม ไว้ใต้หลังคาเขา ใต้หลังคาเขา บ้านเขา เขาบอกว่ารก บางทีเขาให้ขยับออกไปทางพุ้น ว่าบอกเขาว่าเดี๋ยวขยับให้ แต่ว่าห้ามถูกฝนนี่ อยู่ข้างนอกนี่ตายหมดแล้ว ถูกฝน นี่เหลืออยู่สองกระถาง กระถางน้อยกับกระถางใหญ่ ปลูกไว้เบิ่ง ชื่นใจ ก็ไว้ลงคลิปก่อน นอกนั้นที่ปลูกไว้ข้างนอก ฝนตกมา ตายหมด ฝนนั่นตกใส่มันเนาะ มันเละ อันนี้จะมาเบิ่งขึ้นฉ่าย นี่แกปลูกขึ้นฉ่ายค่ะเพื่อนๆ เพาะเอาไว้แล้วก็เอามาเหน็บ มาแต้มแต้ม จิ้มจิ้ม นี่ค่ะ อันหอยตัวน้อยๆก็มาคอยกินอยู่เลย อันนี้เหลือ ค่อยมาเก็บหอยออกอยู่เลยค่ะ มันกินต้นอ่อน กินฮาก บางเทื่อมดเข้าไปกินในฮาก ข้างล่าง ในฮากมัน พยายามคอยดูว่ามันจะมีหอยบ่ ต้นขึ้นฉ่าย ต้นก็เน่า ต้นก็เน่าตายค่ะเพื่อนๆ นี่ แก้วปลูกสองสามกระถาง ปลูกใส่ในกระถางไว้ อันนี้กระถางหนึ่งค่ะ ต้นมันคือบ่ใหญ่คือเขาก็บ่ฮู้ ต้นน้อยๆค่ะเพื่อนๆ สะท้อนแสงนิดนึงนะคะ ไผ่ยายแก้วตายแล้ว ไผ่ตายแล้วค่ะ ไผ่จีน ที่สั่งเข้ามาสองซอง ซองละ 199 สองซองก็ประมาณ 300 300 กว่า เกือบ 400 ที่มันเม็ด ซองหนึ่งมันจะมี 30 กว่าเม็ด เขาแถมมาแปด 40 กว่าเม็ด งอกอยู่ต้นเดียว อุตส่าห์ทะนุถนอมค่ะพี่น้อง ตายซ้ำ ตายแล้ว ยังเหลือซากให้เบิ่งอยู่ เหลือซากให้เบิ่งอยู่ค่ะ เอาไว้เป็นที่ระทึก ทะนุถนอมมันไข่ในหิน ตายจ้ำ บ่เหลือ หอยมันเจาะลงไปในดิน แล้วไปกินโคนมันค่ะ หอยตัวน้อยๆ ก็ว่าเป็นหยังน้อ มันเหลืองลง เหลืองลง ตายซ้ำ ไปแคะดู หอยเขาลงไปกัดโคน ตายเลย บ่เหลือ อุตส่าห์ทะนุถนอม ว่าสิไปปลูกในสวนอยู่บ้าน อันนี้ ผักสลัดค่ะ เรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก อันหยังนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ปลูกรุ่นนั้นไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วค่ะ เรียบร้อย ตายหมด การทดลอง ต้องทำใจ อันนี้ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก อิหยังนั่นนะคะ เรียกบ่เป็นอะ แต่ฮู้ว่าผักสลัด นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังงอกใหม่ เอามาไว้หลังบ้านนะ เขาเรียกไว้หน้าบ้าน ว่าสิเป็นบ่ ปลูกใหม่ค่ะ นี่อันนี้ค่ะกำลังงาม สีม่วง กำลังงามค่ะเพื่อนๆ อันนี้ ปลูกคือการทดลองเนาะ เหลือก็ <laughs> ตายก็ตายไป เหลือก็ไว้ได้กิน อันนี้จักสิเหลือบ่คะนี่ ย้านหอยมันมากินหมดก่อนอยู่ค่ะ มื้อหนึ่งเบิ่งสองสามเวลา มาเก็บผ้ายามใดก็มาเบิ่ง เห็นมันงอกมันงามก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆ คันมันตายก็ โอ้ย เป็นจั่งใดน้อ สิรอด อันนี้ถ้ามาลุ้นต้นขึ้นฉ่ายหรือตั้งโอนำกันค่ะ ว่ายายแก้วจะรอดบ่ ปลูกรอดบ่ค่ะ พยายามปลูก ปลูกลงคลิป นิดๆหน่อยๆก็ได้ลง เนี่ย ตั้งโอ ศัตรูมากมายค่ะเพื่อนๆ ไม่เพลี้ยลงก็หนอน ไม่หนอนก็หอยตัวน้อยๆ กินหมด ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่มารับชมคลิป ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้เจอกันคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปต่อไป คอยดูว่ายายแก้วจะเอาอีหยังมาลงให้เบิ่ง คอยติดตามกันต่อไปนะคะ เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันต่อไป จับกลุ่มกันค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดได้ขึ้นเวทีก็ผ่านเร็วค่ะ ยายแก้วบ่ได้ขึ้นเวที ไปช้าๆ สิคลานไปดอกค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ